สวัสดีครับ ผมน้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูปลาเผากิน หอมมาก ปลาตัวใหญ่ครับ เก็บ2 โล โลครึ่ง บรรยากาศ บรรยากาศ สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้ปลาเผาได้เสร็จแล้ว แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา ส้มตำ ปลาเผา ครับ มา ใคร อ๋อ สวัสดีครับ ปลาเผาได้เสร็จแล้ว กุ้งแช่น้ำปลาก็มีครับ กุ้งแช่น้ำปลา ส้มตำ ปลาเผา ก็หมูทอด ใครอยู่ใกล้ก็มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ มากินข้าวกัน กุ้งแช่น้ำปลาครับ กินกับคุณหญิงพจมานครับ ยิ้มใหญ่เลย
กิน
กินครับ กิน
พี่แดง
อ่ะ กินเลยครับ
พี่แดง กินไหม
อร่อยไหม
กินหมดเลย มีนิดเดียว ไปเอาจานมาไป ออกไปเอาจานเปล่ามา